โอ โอม เอ ดีทั้งโควัดนะปฏิปัตตาประวัติหลวงปู่ลาดอกนาพี่น้องนางเอ เขมปัตโต อุปถากอาจารย์มั่นจนถึงวันที่สูญโยเปรียบท่านเป็นนะเช่นผ้าเช็ดเท้าเอาไว้เป่าปัดตีนนะ อาจารย์ก็ยกทรงสาว่าเป็นพระที่ทรงสัตย์มันประพฤติปฏิบัติสมเป็นสงฆ์ผู้ทรงศีล สงฆ์ผู้ทรงศีลทรงสอดทรงส่องท่านก็มองส่งส่อง และทรงอาสามาขึ้นมาอ้วนทนอาน จะทนลานนะทนอาถึงถูกดุถูกด่าหลวงปู่เองก็ทนเอาวากอาจารย์มั่นท่านศรัทธาขอยอมเป็นผา เช็ดรอยเท้าท่านเฝ้าอดทนจนพบหนทางสว่างในรอย ธรรม จบเรื่องปู่ลุยคุยเรื่องปู่ลาลายหลากลีลาตามคำปู่เล่าประวัติปู่ลาฟังมาเราเล่าก็จะลองเล่ากันต่อไปเลยเปรียบตัวท่านเป็นผ้าเช็ดเท้ายามร้อนยามหนาวก็เฝ้าคะเนยปฏิบัติครูบาไม่ลาจากเลยหลวงปู่ไม่เคยทิ้งงานสำคัญเป็นศิษย์ในตระกูลในรุ่นสุดท้ายมีความหมายพระอาจารย์มั่นตั้งความศรัทธาไว้เป็นประธานเฝ้าอุปถากท่านสุดท้ายนาทียามอาจารย์มั่นท่านเก ชราด้วยความศรัทธาคอยทำหน้าที่ก่อไฟก่อฟืนดึกดื่นราตรีให้อาจารย์นี้ได้ภาวนาสักโยมสบงและทรงจีวรห้องหับหลับนอนดูแลนักหนายามท่านอาพาธได้ขาดหวานยาก็ไปหามาหามากหาไม้เหมือนศาสดากับพระอานนท์ยังมีพระชนเฝ้าคอยรับใช้นอกจากปู่ลาจะเลี้ยวหาใครดุดาว่าใด อาจารย์ว่า ดี เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวป้อนหวานป้อนยาท่านหลวงปู่หล้าทำใดอีลีรับชัยใกล้ชิดด้วยมิตรไมตรีเวลาสี่ปีจนอาจารย์จากไปท่านถือกำเนิดเกิดบ้านกุศะตำบลกุศะมีสะน้ำใส จังหวัดอุดรไม่ใช่ที่ใดเป็นที่เกิดกายเกิดเกื้อเกิดกูลส่วนโยมารดาชื่อว่าแม่เพลงในนามตำแหน่งลูกของพ่อคุณเพราะหลวงปู่หล้าเกิดมามีบุญครอบครัวอบอุ่นไม่มีเอียงเอ็นพอแปดแปดปีจะมีได้ปานไปวัดบัวบานผนวดบวชเนนบวชอยู่ไม่นานก็ผ่านประเด็นประวัติชัดเจนเป็นแต่เรื่องจริงศึกมาได้เมียสองคนได้มามีบุตรธิดาสี่คนชายหญิงสามสิบสองปีจึงหนีคู่อิงสู่ความเป็นจริงในเพศพรหมจรรย์มาทรงผนวดบวชวัดบ้านยางหลวงปู่เดินทางมาครูท่านโดยพระครูคูณเป็นคนเคาะระฆังไม่เคยชิงชังรับเป็น อุปชา คุณโยมมารดามาถึงเกกรรมเมื่อบวชได้สามประมาณพรรษาหลังจากเผาศพกลบธาตุมารดากราบอุปชาลาทางแม่ชีไปยังวัดป่าโพธิสมพรจังหวัดอุดรเอิงเอ่ยธานีที่เป็นอารามพระธรรมเจดีย์เพื่อจะหาที่อยากศึกษาธรรมจึงยัตติใหม่เป็นฝ่ายธรรมยุทธเพราะอยากจะหลุดนักกิเลสเหยียดยามที่หลงทะยานให้มันเหยียบย่ำบัดนี้ถึงยามจะต้องยืนยัน เดือนเมษาก็จึงมาเป็นศิษย์ คอยตามติดพระอาจารย์มั่นท่านยอมมอบกายถวายชีวันผูกขาดลมปราณแต่วันนี้ไปพระอาจารย์มั่นท่านได้บอกสอนเป็นอุทาหรณ์บอกของไว้ให้สี่สิบกรรมฐานนั้นมีมากมายหากจะเปรียบไปไม่เท่าอนาปาดูลมหายใจอย่าให้มันหลุดคือยอดมงกุฎวิปัสสนาสติตั้งมันในพระสัมมาลมไหลเข้ามาและไหลออก มี หลวงตามหาบัวก็มาช่วยบอกเตือนคำย้ำตอกไว้ใช่สติคุณได้มอบกายถวายชีวีต้องเอาให้ดีเหนือกว่าธรรมดาต้องพายต้องจำทำแบบเจ็บจมต้องขู่ต้องคมต้องเข็นต้องฆ่าต้องเอาให้นักเนื้อพักเวลาคาอวิชชาหลวงตาจะคอยเมื่อปีพศสองสี่เก้าสามมาจำพรรษาวัดป่าโคกลอยจังหวัดพังงามีกานกงอยชื่อวัดโคกลอยตำบลนากลางไปกับหลวงปู่เทศเขตรังสี ไปได้ดีมากมายหลายอย่างพังงาภาคใต้ไกลๆเมืองตรังไม่มีเพลอพลังตั้งในความเพียรมาจำพรรษาวัดป่าตะโนดเพียรบำเพ็ญพรตกะหลวงปู่เรียนจดจำอาจารย์ที่ท่านย้ำเตือนให้ภาคให้เพียรดูลมหายใจสองสี่เก้าสี่มาจำพรรษาเสนาสนะบ้านป่าห้วยทรายกะหลวงตาบัวจึงคอยสบายดูลมหายใจไม่มีรีรอ สองพันห้าร้อยก็ถอยออกมาขึ้นจำพรรษาวัดภูจ้อก้อจนสำเร็จทำแสงทองส่องโททำภูจ้อก้อเจาะบ่วงเจาะกำลุดออกจะคายแห่งความโง่เขลากิเลสถูกเกลา จนสีแดงกล่ำความมุ่งมานะปัญญามานำจึงสำเร็จทำสู่ร่มโพทองเดือนมกราสองห้าสามเก้าสังขารแก่เฒ่าผาดการเที่ยวท่องหลวงปู่ลมป่วยหมอช่วยประคองทุกสิ่งก็ต้องคือสุญญตาหลวงตามหาบัวเยี่ยมที่โรงพยาบาลได้ถามหมอท่านให้การรักษาได้ยินคำหมอเพียงโรเวลาป่วยการรักษาปู่ลาได้เลหลวงตาแนะนำในคำแนะนัดคืนธรรมมาชาตินี้อันเป็นของแท้ชีวิตคนนั้นยอมพันยอมแปรมีเกิดมีแก่ร่วงไปตามกาลวันที่สิบเก้าคราวมกราทหลวงปู่ลามาลาสังขารทลอยนีวูเข้าสู่นิพพานเป็นไปตามกาลแห่งวัน เว ลา สิริอายุหลวงปู่หล้านี่แปดสิบสี่ปีที่เป็นชันษา สิบสองปีที่ท่านบวชมาศพหลวงปู่หล้าคนมามากมายถวายเพลิงศพอย่างสมศักดิ์ศรีหลวงตาบัวนี่เป็นประธานใหญ่พระสงฆ์เถระก็มามากมายทิศเหนือทิศใต้ก็มากันเต็มนี่คือประวัติบันทึกไว้ว่าของหลวงปู่หล้าพิมพ์ไว้เป็นเล่มเป็นผู้ก้าวผ่านเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มสิ่งเพิ่มเติมเต็มกตัญญูตาสิทธิ์รุ่นสุดท้ายสายอาจารย์มันมีหลวงปู่ท่านที่เป็นคนลาอาจารย์แนะนำทำอานาปาเดินสู่มรรคาของความยอดคนพี่น้องที่นั่งคอยฟังเพลงแหลคงทราบกระแส และหายสับสนคงสิ้นสงสัยในดวงกมลเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องพระนิพพานอัตถิของท่านกลายเป็นพระธาตุสีใสสะอาดมองดูสะอาดคอจบกลอนแลแค่นี้แล้วกันพบกะอรหันต์องค์ท่านต่อไป